มาครับเพื่อนๆไม่ได้กินหมูกระทะนานอันนี้ หมูกระทะหรือว่าหมูจุ่มสูตรป้าสูตรป้าอ้อย แล้วก็ ขอกระหล่ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้เราผสมมั่วๆเอาหมูมาใส่กับกระหล่ำผัด ปับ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  แบบนี้ ปับปับปับ ไฟแบบเอาแบบกำลังดี ปึ๊บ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 ใช้เวลานิดหน่อยนะใช้ไฟแบบ อ่อนๆหน่อยหนึ่งไม่งั้นมันจะไหม้ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโจ๊ะมาแล้วเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมาทานด้วยกันครับผม ไป ใช้เวลาหน่อยนะ มาหนีบขึ้นมาเลยราดน้ำจิ้มกัน มาเพื่อนๆมาฮะไม่ได้กินหมูกระทะนานแล้ว ป้าอ้อยนี่หมักหมูสุดยอด มาเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายหน่อยแบบเน้นๆนะ ตักเข้าให้ปึ๊บ เต็มคำไป ฟังเสียงจีนั่นสิครับเพื่อนๆ หืม โคตรแบบเข้มข้น นะเมื่อ เพิ่มคอลลาเจนก่อนนอน หมูกระทะกับกะหล่ำนี่เป็นอะไรที่แบบ คือแบบเกิดมาคู่กันอะ จบด้วยน้ำกระป๋องเขียวของเรา สุดยอด ใช้ปะ ชีวิต